ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Anthony Style ประจำวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้อะไรไงสถิติ ห้า นัดหลังสุดก่อนเกมทีมชาติไทยปะทะทีมชาติมาเลเซียรอบรองชนะเลิศเมื่องานนี้ความเคลื่อนไหวก่อนโค้ชวังธวัชชัยดรงอองตกุลผู้นำทัพช้างศึกทีมชาติไทยอายุ ยี่สิบสอง ปีลงสนามรอบรองชนะเลิศพบกับเสือเหลืองมาเลเซียการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกม สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพวันที่ สิบห้า นะครับผมเวลา ยี่สิบนาฬิกาณ สนามราชมังคลากีฬาสถานถ่ายทอดสดทางช่องเทเลวิชั่นนาว พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก โดยสถิติ ห้า นัดหลังสุดก่อนเกมทีมชาติไทยอายุ ยี่สิบสาม ปีพบกับทีมชาติมาเลเซียอายุ ยี่สิบสาม ปีโดยทีมชาติไทยอายุ ยี่สิบสาม ปีชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง โดยก็จะมีวันที่ สิบเอ็ด นะครับผมเดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยสิบแปด ซีเกม สองพันยี่สิบห้า พบกับสิงคโปร์อายุ ยี่สิบสาม ปีชนะไป สามต่อศูนย์ วันที่ สาม เดือน สิบสอง สองพันยี่สิบห้า นะฮะซีเกมพบกับพนักงานเตียบอเรสเต้ชนะไป หกต่อหนึ่ง วันที่ สิบห้า เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบห้า นัดกระชับมิตรพบกับอินเดียอายุ ยี่สิบสาม ปี สี่ต่อศูนย์ วันที่ สิบสี่ เดือน สิบ สองพันยี่สิบห้า นัดกระชับมิตรพบกับจีนเสมอกันไป ศูนย์ต่อศูนย์ และก็วันที่ สิบ เดือน สิบ สองพันยี่สิบห้า นัดกระชับมิตรพบกับจีนอายุ ยี่สิบสาม ปีแพ้ไป หนึ่งต่อสาม ส่วนทางฝั่งสถิติ ห้า เกมหลังสุดของทีมชาติมาเลเซียนั้นอายุ ยี่สิบสาม ปีชนะไป สอง แพ้ไป สาม ก็จะมีวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบสอง สองพันยี่สิบห้า ศึกซีเกมพบกับทางด้านของเวียดนามแพ้ไป ศูนย์ต่อสอง วันที่ หก เดือน สิบสอง สองพันยี่สิบห้า ศึกซีเกมพบกับทางด้านของลาวชนะไป สี่ต่อหนึ่ง วันที่ เก้า เดือน เก้า สองพันยี่สิบห้า ชิงแชมป์เอเชียอายุ ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือกพบกับไทยอายุ ยี่สิบสาม ปีแพ้ไป หนึ่งต่อสอง วันที่ หก เดือน เก้า สองพันยี่สิบห้า รอบชิงแชมป์เอเชียอายุ ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือกพบกับมองโกเลียอายุ ยี่สิบสาม ปีชนะไป เจ็ดต่อศูนย์ และก็วันที่ สาม เดือน เก้า สองพันยี่สิบห้า ชิงแชมป์เอเชียอายุ ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือกพบกับเลบานอนอายุ ยี่สิบสาม ปีแพ้ไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ในครั้งนี้ดีก็เป็นการพูดถึงสถิติ ห้า เกมหลังสุดก่อนที่ทางด้านของทีมชาติไทยอายุ ยี่สิบสาม ปีจะพบกับทางด้านของทีมชาติมาเลเซียชุดอายุ ยี่สิบสาม ปีในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจได้ไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับโดยนั้นยังไงรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทยพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ฟุตบอลหญิงซีเกม สองพันยี่ ยี่สิบห้า รอบรองชนะเลิศ โดยการนี้เมื่อการนี้ถ่ายทอดสดทางช่อง Television Now พี บี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก รายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงก็จะมีดังต่อไปนี้ เบอร์สาม สุภาพรอินทรประสิทธิ์ เบอร์ห้า ปณิธา จีบรัตนพิบูล เบอร์แปด ปลื้มใจสนธิสวัสดิ์ เบอร์เก้า จิราพรมงคลดี เบอร์สิบเอ็ด ชัชวรรณพระทอง เบอร์สิบสาม สุนิสาสร้างไทยสงฆ์ เบอร์สิบสี่ สวรักษ์เพ็งงาม เบอร์สิบแปด ทิชานันท์สดชื่น เบอร์สิบเก้า พิสมัยสอนใส เบอร์ยี่สิบเอ็ด เป็นพัทรนันท์อุปชัย และก็เบอร์ยี่สิบสาม เป็นนาตาลีหงอสุวรรณ การแข่งขันฟุตบอลหญิงซีเกม สองพันยี่สิบห้า เปิดฉากขึ้นแล้วระหว่างวันที่ สี่ ถึง ยี่สิบ ธันวาคม โดยที่ประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ การแข่งขันในรอบรองชนะเลิศทีมชาติไทยพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์วันที่ สิบสี่ ธันวาคม เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามชลบุรีสเตเดียม ถ่ายทอดสดทางช่อง Television Now พี วี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก สำหรับรอบชิงชนะเลิศนั้น จะทำการแข่งขันที่สนามชลบุรีสเตเดียม ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมในครั้งนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์สาวๆทีมชาติไทยกันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่อไทยเป็นชาติแรกที่ทะลุ หนึ่งร้อย เหรียญทอง อัปเดตเหรียญทองซีเกม สองพันยี่สิบห้า ในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม เรียกว่าสรุปตารางคะแนนเหรียญกีฬาซีเกม สองพันยี่สิบห้า ล่าสุดนะฮะ ณ วันที่ สิบสี่ ธันวาคม หลังจบเกมการแข่งขันแบดมินตันในช่วงวันสุดท้าย ปรากฏว่าทัพนักกีฬาไทยสร้างผลงานอย่างยิ่งใหญ่ กลายเป็นชาติแรกของมหกรรมกีฬาซีเกมในครั้งนี้ ที่คว้าเหรียญทอง รวมแล้วทะลุหลัก หนึ่งร้อย เหรียญได้สำเร็จ โดยผลงานในวันดังกล่าวนั้น นักกีฬาไทยเก็บเพิ่มอีก เจ็ด เหรียญทอง จากหลายชนิดกีฬา ส่งผลให้ยอดรวมจากเดิมนั้น เก้าสิบห้า เหรียญทอง เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสอง เหรียญทอง นับถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามนาที จากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของการแข่งขัน ในส่วนของการแข่งขันแบดมินตัน ทีมชาติไทยการันตี สอง เหรียญทอง จากประเภทคู่ผสม และก็หญิงเดี่ยว อย่างไรก็ตามมีพิธีรับเหรียญอย่างเป็นทางการไปแล้ว หนึ่ง เหรียญทอง จากประเภทคู่ผสม ซึ่งได้จากไตเติ้ล รุธนันท์ อูบทอง และก็เจน เชิญนิชา สุดใจประภารัตน์ จากผลงานดังกล่าวทำให้ประเทศไทยยังคงรั้งอันดับที่หนึ่งของตารางเหรียญอย่างเหนียวแน่นในครั้งนี้ โดยอันดับที่หนึ่งนะผมก็จะเป็นทางด้านของไทยนะฮะ มีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ เหรียญทอง อ่า หกสิบหก เหรียญเงิน สามสิบแปด เหรียญทองแดง รวมแล้ว สองร้อยแปด เหรียญทอง ต่อมาอันดับสองเป็นอินโดนีเซีย สามสิบแปด เหรียญทอง ห้าสิบสาม เหรียญเงิน สามสิบแปด เหรียญทองแดง รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เหรียญ ต่อมาอันดับสามจะเป็นเวียดนาม มี สามสิบเอ็ด เหรียญทอง สามสิบ เหรียญเงิน ห้าสิบเจ็ด เหรียญทองแดง รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบแปด เหรียญ ต่อมาอันดับสี่เป็นของสิงคโปร์ สิบเก้า เหรียญทอง สิบเก้า เหรียญเงิน ยี่สิบหก เหรียญทองแดง มีทั้งสิ้น หกสิบสี่ เหรียญ ต่อมาอันดับห้าก็จะเป็นมาเลเซีย สิบเจ็ด เหรียญทอง สิบหก เหรียญเงิน ห้าสิบหก เหรียญทองแดง รวมทั้งสิ้น แปดสิบเก้า เหรียญ ต่อมาอันดับที่หกเป็นฟิลิปปินส์นะฮะ สิบหก เหรียญทอง ยี่สิบสาม เหรียญเงิน ห้าสิบห้า เหรียญทองแดง รวมทั้งสิ้น เก้าสิบสี่ เหรียญ ต่อมาอันดับเจ็ดเป็นเมียนมา สอง เหรียญทอง สิบสอง เหรียญเงิน สิบเจ็ด เหรียญทองแดง รวมทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด เหรียญ ต่อมาอันดับที่แปดก็จะเป็นลาว มี สอง เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน สิบสาม เหรียญทองแดง ทั้งสิ้นรวมแล้ว สิบแปด เหรียญ อันดับเก้าก็จะเป็นบรูไน ศูนย์ เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน สี่ เหรียญทองแดง รวมทั้งสิ้น หก เหรียญ และอันดับที่สิบเป็นติมอร์เลสเต้ ศูนย์ เหรียญทอง ศูนย์ เหรียญเงิน และก็ สอง เหรียญทองแดง รวมทั้งสิ้น สอง เหรียญเท่านั้น โดยผลงานอันยอดเยี่ยมของทัพนักกีฬาไทยต้องตอกย้ำถึงความแข็งแกร่งฐานะที่เป็นเจ้าภาพซีเกม สองพันยี่สิบห้า ทันที และยังคงเดินหน้าลุ้นเพิ่มเหรียญรางวัลอย่างต่อเนื่อง ในโปรแกรมการแข่งขันที่เหลืออยู่ของมหกรรมกีฬาอาเซียนในครั้งนี้ ก็ฝากไว้ให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์นักทัพนักกีฬาไทยของเราคว้าเหรียญทองมาให้กันเยอะนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงด่วนเลยนะทรูแบงคอกทำหนังสือขอไม่ไปแข่งที่กัมพูชาได้ไหม เมื่อมีการรายงานข่าวระบุว่าทรูทำหนังสือแจ้งไปยังสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียน หรือว่า เอ เอฟ เอฟ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงตัดสินใจไม่เดินทางไปแข่งขันกับทางด้านของสว่างเรียง เอฟ ซี ที่ประเทศกัมพูชา ในศึกชิงแชมป์สโมสรอาเซียน ซึ่งก็มีกำหนดนะฮะลงสนามในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สาเหตุสำคัญมาจากสถานการณ์บริเวณชายแดน ระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาในเวลานี้ ทำให้สโมสรมีความกังวลด้านความปลอดภัยของนักกีฬา และก็ทีมงาน จึงได้แจ้งไปยังทางด้านของ เอ เอฟ เอฟ เพื่อจะขอให้พิจารณาหาแนวทางและก็โปรแกรมการแข่งขันนัดดังกล่าวใหม่ในครั้งนี้จะได้ไหม เบื้องต้นมีการรายงานข่าวบอกว่า เอ เอฟ เอฟ อาจจะพิจารณาให้ย้ายสนามไปแข่งขันที่ประเทศที่สาม เช่น เวียดนามหรือว่าสปป.ลาว อย่างไรก็ตามยังคงติดปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายในการจัดการแข่งขัน เนื่องจากว่าสว่างเรียง เอฟ ซี นั้นฐานะทีมเจ้าบ้านต้องเป็นผู้ที่รับผิดชอบค่าใช้จ่ายครั้งนี้ทั้งหมดเลยนะ ทำให้เรื่องนี้ยังคงไม่สามารถจะหาข้อสรุปในครั้งนี้เพิ่มเติมได้ ทั้งนี้หากว่าสุดท้ายแล้วไม่สามารถจะหาทางออกในครั้งนี้ได้จริง และทรูไม่ส่งทีมเดินทางไปแข่งขันที่ประเทศกัมพูชาตามกำหนด สโมสรยืนยันเลยนะว่าพร้อมยอมรับบทลงโทษตามระเบียบของการแข่งขัน แม้จะต้องถูกปรับแพ้ในเกมดังกล่าวในครั้งนี้ก็ตามที เรียกว่าเอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะ แต่ก็ต้องมีแนวทางในการแก้ไขอยู่แล้ว ผมคิดว่าเช่นนั้นนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่อธวัชชัยกับเสกสรรเปิดเผยความพร้อมบอลชายไทยก่อนจะบู๊กับมาเลเซียนะ โดยธวัชชัยณรงค์อ่อนตระกุลและก็เสกสรรราตรีร่วมแถลงข่าวก่อนเกมทีมชาติไทยปะทะทีมชาติมาเลเซียศึกฟุตบอลชายมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม รอบรองชนะเลิศในวันพรุ่งนี้ โดยก่อนเกมโค้ชวังก็ได้เปิดเผยบอกว่าความพร้อมของทีมก่อนจะเจอกับมาเลเซียในวันพรุ่งนี้แน่นอนครับเราผ่านรอบแรกฐานะที่เป็นแชมป์กลุ่มไปแล้วส่วนตัวผู้เล่นก็พร้อมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การเจอกับมาเลเซียในครั้งนี้ก็อยากที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่าทีมชาติไทยแข็งแกร่งแต่ยังไงก็ตามเราจะไม่สามารถประมาทคู่แข่งและผมขอมองแบบค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าคู่แข่งเป็นทีมที่มีคุณภาพดังนั้นจึงต้องขอโฟกัสในวันพรุ่งนี้เป็นหลักก่อนส่วนจะเจอกับใครในรอบต่อไปก็ขอให้เป็นเรื่องของโชคชะตาเพราะว่าทีมชาติไทยนั้นพร้อมเจอกับทุกทีมอยู่แล้ว และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Anthony Style ประจำวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ